สวัสดีค่ะ วันนี้เอาประโยคสนทนาสั้นๆนะคะจำไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ 안녕하세요 ฉันเป็นคนไทยค่ะ 태국 사람이에요 ฉันเป็นนักเรียนค่ะ 저는 학생이에요 ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ 만나서 반가워요 ขอโทษค่ะ 미안합니다 ไม่เป็นไรค่ะ 괜찮습니다 คุณชื่ออะไรเหรอคะ 이름이 뭐예요? คุณมาจากไหนเหรอคะ 어디에서 오셨어요? สบายดีไหม 잘 지내요? อายุเท่าไหร่คะ 몇 살이에요? กี่โมงแล้วคะ 몇 시예요? สิ่งนี้คืออะไรคะ 이것은 무엇입니까? ที่นี่คือที่ไหนคะ 여기가 어디예요? ราคาเท่าไหร่คะ 얼마예요? ขอโทษนะคะ มีหมวกไหมคะ 실례합니다. 모자 있나요? อันนี้คือถ้าเราอยากซื้ออะไรนะคะ จะเปลี่ยนจากหมวกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ ขอโทษนะคะ มีรองเท้าไหมคะ 실례합니다. 신발 있나요? ก็เปลี่ยนจากหมวกเป็นรองเท้านะคะ ขอโทษนะคะ มีกระเป๋าไหมคะ 실례합니다. 가방 있나요? ก็มีกระเป๋าไหมคะนะคะ ราคาทั้งหมดเท่าไหร่คะ 다 얼마예요? ช่วยลดให้หน่อยค่ะ 좀 깎아주세요. นี่เงินค่ะ 돈 여기 있습니다. มีค่ะ 있어요. ไม่มี 없어요. ฉันซื้อเสื้อผ้า 저는 옷을 사요.
ฉันซื้อเครื่องสำอาง 저는 화장품을 사요. ไม่มีเงิน 돈이 없습니다. มีคำถามไหมคะ 질문이 있어요? ธนาคารอยู่ที่ไหนคะ 은행이 어디에 있어요? เงินอยู่ในกระเป๋าสตางค์ 지갑 안에 돈이 있어요. ไม่มีเงินในกระเป๋า 지갑 안에 돈이 없어요. เล็กมากค่ะ 너무 작아요. ช่วยพูดอีกครั้งด้วยค่ะ 다시 말해주세요. ไม่จำเป็นค่ะ 필요 없어요. กินอะไรไหมคะ 뭐 먹을까요? จะกินให้อร่อยนะคะ 맛있게 먹어요. ไปด้วยกันค่ะ 같이 가자요. เดี๋ยวมานะคะ 금방 올게요. ฉันก็รู้ค่ะ 나도 알아요. อารมณ์ดี 기분이 좋아요. เจอกันกี่โมงคะ 몇 시에 만날까요? ขอบคุณค่ะ 고마워요.